สิเอากวางตุ้งเนี่ยไปผัดใส่หมูกรอบเด้อจ้าพี่น้อง มันก็แซ่บคือกันจ้า มีสองตายายหนึ่ง เอาส่ำนี้ก็พอแล้ว แล้วก็ค่อย สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้ก็มาพ้อไก่กับพี่น้องในช่องของ TNB ไก่จ๋าพาเฮ็ด Channel เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ไก่พาพี่น้องมาอยู่ในสวนใหญ่จ้าพี่น้อง มื้อนี้ไก่สิพาพี่น้องมาเตรียมดินในอุโมงค์ใหญ่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ในอุโมงค์ มื้อนี้ไก่มีมูลสัตว์หรือขี้งัวเนาะจ้าพี่น้อง มานำเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ไก่ไปส่งคอลลาเจน แล้วก็ไก่ก็เลยแวะมาสวนจักหน่อยแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วไก่สิพาไปเบิ่งว่าผักที่ไก่น่ะปลูกไว้เนาะจ้ะพี่น้อง ว่ามันเป็นแบบใด แล้วมื้อนี้ไก่ก็ เมื่อวานนี้ไก่มาแล้วล่ะ แต่มันค่ำ แล้วบ่ทันได้เก็บ แล้วมื้อนี้ไก่สิพาพี่น้องมาเก็บจ้า แล้วก็สิพามาหมักดินไว้ถ้าปลูกปีหน้า ไว้ถ้าปลูก บ่แม่นปลูกปีหน้า ไว้ถ้าปลูกอีก 2 เดือนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วเฮาก็เตรียมดินให้เรียบร้อยเนาะจ้ะ ก่อนเฮาสิเอาอิหยังมาลงอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจั่งใดไก่ก็สิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งจ้า ย่างไปเบิ่งในอุโมงค์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ปะ เดี๋ยวมื้อนี้ไก่ก็สิพามาเก็บผัก แล้วก็มาหมักมูลสัตว์เนาะจ้ะ มาหมักดินด้วยมูลสัตว์หรือขี้งัว ขี้ม้า ขี้งัว ขี้ม้า ขี้ไก่ ผู้ใดมีเนาะจ้ะเนาะ ก็สามารถเฮ็ดได้ตามได้เลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแบบใด เฮ็ดจั่งใด ไก่ก็มีคลิปวิดีโอก่อนๆแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง แต่มันโดนแล้ว ไก่ก็เลยอยากสิมาอัปเดตใหม่อีกจักหน่อยว่าไก่เฮ็ดแบบใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บางคนเพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นก็อาจสิมีการหมักดินบ่พ้อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ล่ะไก่ก็เลยได้มีโอกาสได้มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ปะพี่น้องเฮาไปเบิ่งกันเลยว่า ในอุโมงค์ที่เฮาลงไว้ ลงสวนไว้ แล้วก็อันที่มันทนหนาวนั่นมีอีหยังแน่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ปะเฮาไปเบิ่งกันเลยจ้ะพี่น้อง น้องเป็นสวนใหญ่ แล้วก็มีแต่หญ้าแต่หยังเต็มเลยจ้ะพี่น้อง อันนั้นก็แก่นตะวันนะจ้ะพี่น้อง แก่นตะวันนั่นน่ะ อันบ่กู้ก็บ่เป็นหยังนะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเขาทนหนาวอยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วก็มะเขือเทศเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หม่องที่ไก่ปลูกมะเขือเทศนั่นไก่ก็เอาดินมาหมักไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หมักดินด้วยมูลสัตว์เรียบร้อยอีหยังต่างๆ แล้วก็แค่รอปลูกแค่นั้นจ้ะ แล้วแต่เหลือที่ไก่ยังทันได้เฮ็ดเสร็จเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าไก่ก็ยากนั่นยากนี่อยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไก่สิพาพี่น้องมาเบิ่งในอุโมงค์ว่ามันมีอีหยังแน่ ก็หมักดินเรียบร้อยแน่แล้วล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ก็ทันได้เต็มที่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง ว้าว ฮ้อนเลย ฮ้อนดีแท้ นี่จ้ะพี่น้อง ไก่ลง <laughs> อัน เบิ่งดู มันหนาวเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ มันก็สิบ่ทันได้งามปานใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นผักคะน้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คะน้ากับผักชีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหญ้าขึ้นเต็มเลย อันนี้ดิน เบิ่งอันเพิ่นเอาเนี่ยมาให้เด้อจ้ะ ดินหม่องนี้เด้อจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ ไก่หมักดินแล้ว ไก่หมักดิน อันนี้ไก่หมักด้วยมูลสัตว์เลยเด้อจ้ะพี่น้อง หน้าดินของไก่อะ ไก่สิบ่ให้มันแห้งเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าคันเฮาเฮ็ดหน้าดินแห้งนั่นน่ะ ก็คือมูลสัตว์ของเฮาสิบ่ละลายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สิบ่ย่อยสลาย เฮาต้องเฮ็ดหน้าดินให้มันเปียกอยู่บ่เซาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่เด้ มื้อนี้ไก่ก็สิพาพี่น้องมาเก็บผักจ้า มาเก็บผักไว้ถ้าไปผัด มื้อนี้ไก่สิเฮ็ดแกงเขียวหวาน ตาทิมลาวบอกว่าลาวอยากกินแกงเขียวหวานว่าซั่นพี่น้อง เบิ่งดูมีแต่หญ้า หญ้าเต็มเลย อันนั้นก็อันผักคะน้า ผักคะน้าก็อันพอได้เก็บกินอยู่ตอนนี้แหมเนาะ อันนั้นไก่ลงไว้เด้อจ้ะพี่น้องเนาะ คันผู้ใด คันมันใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แดดมานี่พุ่งเลยจ้ะพี่น้อง แดดมา มันรอแดด แล้วก็คะน้านี่เด้อจ้ะพี่น้อง สิบ่มัก สิมักหนาว สิทนหนาวนะจ๊ะพี่น้องเนาะ คะน้าสิทนหนาว แล้วก็คันหน้าหนาวเนี่ยสิกรอบเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วก็แมงก็บ่กล้าสิมากิน เพราะว่ามันหนาวเกินไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แมงก็สิหนีเบิดเด้อจ้ะพี่น้อง การปลูกคะน้ายามหนาวนี่ดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เบิ่งไก่ก็ปักซำไว้แหน่จักแหน่อยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ผู้ละอัน อันใหญ่เราก็สิเก็บไปเฮ็ดราดหน้าซะได้บุเนาะ ราดหน้า นี่จ้าพี่น้องเบิ่ง อันนี้ผักชีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ผักชีก็บ่รู้ว่าไก่สิได้เม็ดบ่ ไก่อันเก็บไว้ถ้าเฮ็ดเม็ดมันได้จ้ะพี่น้อง แต่สิมีเม็ดบ่ให้บ่ บ่มีเม็ด บางอันก็บ่มีเม็ดก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็สิถอนรื้อถิ่มเบิดเลย นี่ซุมแตงไก่ก็ทันได้หมักดินเด้อจ้ะพี่น้อง ดูละอันที่ไก่หมักดินแล้ว เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ความอุดมสมบูรณ์ของดินที่ไก่ แต่กี้น่ะพี่น้อง ดินน่ะสิแข็งบักคักหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วไก่กะมาอันปั่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาเฮ็ดให้ดินร่วนซุย โดยการที่ไก่น่ะเอาขี้งัว ขี้ม้า ขี้แพะนะคะพี่น้อง มาหมักดินเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ไก่ทุกอย่างทุกหม่องนี่ไก่คือไก่หมักดินไว้เบิดแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ไก่คือเตรียมดินไว้ตั้งแต่เดือนตุลาเนาะ เดือนตุลาเริ่มสิเข้าหน้าหนาว ไก่ก็เอามาหมักดินไว้ มื้อนี้ไก่ก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดทางนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ว่าการหมักดินเฮ็ดจั่งใด อันนี้ก็พริกที่มันไก่บ่ได้เก็บเบิดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ การหมักดิน อันเฮ็ดแบบใดเนาะจ้ะ วิธีหมักดินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเบิ่ง มาเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็สิให้เป็นแนวทางให้พี่น้องเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นบ่อยากสิกินผักเคมีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กินผักปลอดสารของเฮาที่เฮาเฮ็ดเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ดินเบิ่งดิมันสิแตกต่าง อันนี้มันยังแข็งอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งเป็นดินที่ อันนี้คือไก่บ่ทันได้หมักดิน แต่ไก่หมักดินตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ยังมีขี้ม้าหลงเหลืออยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็หมักดิน แต่ทีนี้ปีนี้ไก่ก็เลยสิหมักอีก ไก่สิหมักแล้วไก่ก็สิเตรียมดินไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้เบิ่งแข็ง เพราะว่าคันเฮาบ่เฮ็ดแบบเนี้ยมันจะแข็งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ดิน แล้วทีนี้ดินที่เฮาบ่ได้ใส่สารเคมีน่ะ มันก็สิบ่เฮ็ดให้แข็งหลายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้มันก็ยังมีความร่วนซุยอยู่นะจ้ะพี่น้องเนาะ อันแล้วมันก็สิมาเป็นแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง นี่สิแบบว่าไก่ก้น ตะกี้นี่ไก่ก้นบ่ได้เลยเด้อจ้ะพี่น้อง ไก่ก็เอาดิน เอารถไถน้อยของไก่เนาะ มาดันสองรอบสามรอบเด้อจ้ะพี่น้อง มาพรวนดินให้มันร่วนซุยดีๆ เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ตะไคร้ไก่ก็หวังว่ามันสิทนหนาวของไก่เนาะ ไก่ก็หวังว่าแค่นั้นล่ะจ้ะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยัง คือนี่ก็คือวิธีทดลองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะจ้า เดี๋ยวจั่งใดไก่ก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดหม่องนี้เด้อ นี่ล่ะ พามาเบิ่งผักที่ปลูกไว้ก็ส่ำนั้นล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าไก่บ่มีเวลาที่สิมาเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ว่าอยู่ในสวน อยู่สวนไก่ก็มี อยู่สวนข้างบ้าน ก็บ่ได้มีเวลามาเบิ่งปานใด ก็เลยได้แค่ส่ำนั้นเนาะ ก็พอได้สิได้ขายอยู่ แล้วก็สิเอามาลงอีกอยู่จ้า เพราะว่าคันหน้าหนาว คันหน้าร้อนมานะจ้ะพี่น้อง มันก็สิพุ่งเลยเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย เบิ่งดู นี่ ได้แล้ว ถอนหญ้าให้อันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็พอได้เป็นแปลงผักแล้วทีเนี่ยพี่น้อง หญ้ารกหลายขึ้นมาคักหนึ่งไว้ล่ะ นี่นะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไก่ก็สิพาพี่น้องไปหมักดินเด้อจ้ะ บัดทีนี้นะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่เฮาไปหมักดินกันเลยจ้า นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นขี้งัว เอ้ย ขี้ม้าของไก่นะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่มันสิเป็นคือจั่งฟางผสมแหมจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ใช้ได้เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่างัวมันได้ไปขี้ใส่แล้วก็มันสิติดมาจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ มันสิเป็นแบบนี้ เดี๋ยวไก่สิเทให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาก็เฮ็ดร่องไว้แบบนี้นะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาก็เฮ็ดร่องไว้ ยาวไว้แบบนี้ล่ะ นี่มันสิเป็นฟางผสมแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ใช้ได้เยอะเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่างัวหรือควายหรือม้าของเฮาเนี่ย เขาได้มีขี้ผสมอยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เฮ็ดได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เอามาหมักดิน แล้วก็การปลูกอีหยังต่างๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก็ดินนี่ก็คือเป็นหลักสำคัญเลยของการปลูกพืชผักต่างๆ เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะวิธีของไก่ที่ไก่สิเอามาเฮ็ดนี่ก็คือสวนของไก่ในหม่องที่ไก่ปลูกต่างๆ น่ะ ก็คือไก่ได้เอามูลสัตว์นะจ๊ะพี่น้องเนาะ หรือขี้งัวเนาะ อันเอิ้นกันง่ายๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ภาษาบ้านเฮาเลยดีกว่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็คือขี้ม้าของเฮา ขี้งัวของเฮาที่เฮาหามาได้ อันนี้ไก่ก็ซื้อมาเด้อจ้ะพี่น้อง ไก่ซื้อมาเบิดเลย กะนั่นไก่ก็ซื้ออันที่เป็นกล่องใหญ่ๆนั่น เพิ่นก็ขายอยู่ในฟาร์มนี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ได้ซื้อมา ก็ราคาบ่แพงดอกจ้ะพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดแล้วไก่ก็เลยว่าไก่ก็ลงทุนจักหน่อยแหน่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็ได้ลงทุนแล้วก็ลงแรงนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮามักในการปลูก แล้วมื้อนี้ไก่ก็สิพาพี่น้องมาวิธีการหมักดินก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็มีวิธีเฮ็ดน้ำหมักแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ไก่มีวิธีการหมักน้ำแล้ว ไก่บ่ได้ใส่ อันที่ไก่เฮ็ดสวนอยู่เนี่ยจ้ะพี่น้อง ไก่ก็บ่ได้ใส่สารเคมีอีหยังต่างๆ ไก่ก็คือใส่แต่ขี้ม้า แล้วหมักน้ำขี้ม้ามาหดแค่นั้นเด้อจ้ะพี่น้อง นอกนั้นไก่บ่ใส่อีกเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ไก่เฮ็ดด้วยใจแหมจ้ะพี่น้อง ก็คือบ่ได้ใส่สารเคมีหยังต่างๆเนาะจ้ะ วิธีหมักก็บ่ได้ยุ่งยากเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แค่เฮามีแรงแค่นั้นล่ะจ้ะพี่น้อง เฮาได้มูลสัตว์มาแล้ว เฮาก็เฮ็ดเป็นร่องน้อยๆแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ยายๆ ขี้ม้าไปนะจ้ะพี่น้องเนาะ 2 เดือน 3 เดือนพุ้นล่ะ เฮาค่อยสิได้ปลูกผักพี่น้อง ก็ยังค่อยสิได้ปลูกผัก อันนี้มันสิมี นี่ ยายๆแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดคิดว่า ไก่กะสิยายๆไปแบบนี้ ไปกับร่องแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มีคนถามไก่เข้ามาว่าเป็นหยังดินน่ะ คือแข็งแท้ อันคันแข็งเด้อพี่น้อง กับวิธีเพิ่นที่ไก่ไปเรียนรู้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ดินเป็นหยังคือแข็ง ดินเป็นหยังคือแข็งแม่นบ่จ้ะพี่น้อง คันแข็งแล้วก่นบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง ให้พี่น้องน่ะหมักดิน เอ้ย ให้พี่น้องน่ะหมักน้ำขี้งัวขี้ม้านี่ละจ้ะพี่น้อง ให้พี่น้องหมัก แล้วให้พี่น้องเอาน้ำหมักที่เฮาหมักแล้วเนี่ย เกินเดือนเด้อจ้ะพี่น้อง เกินเดือนหรือหลายกว่านั้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องน่ะ เอาไปใส่หม่องที่มันแข็งๆ เอาไปใส่หม่องที่มันแข็งๆ เพราะว่าน้ำหมักมูลสัตว์ของเฮาเนี่ย มันสิไปซอยย่อยสลายของที่แบบว่ามันสิเฮ็ดให้ มันสิมีกรดย่อยดินแข็งๆ ให้มันมีความนุ่มขึ้นมาได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คันสมมุติว่าพี่น้องมีดินแข็งๆเลยแม่นบ่จ้ะพี่น้อง ไก่นี่ไก่คือประสบการณ์ของไก่ได้เฮ็ดมาแล้ว ไก่ก็หมักน้ำเลยจ้ะ หมักน้ำให้เกินเดือนเลย แล้วไก่ก็เอา น้ำโตนั่นแหละจ้ะพี่น้องไปราดกับดินน่ะ ที่มันแข็งๆ แล้วก็เอาถุงพลาสติกแล้วจ้ะพี่น้องคลุมไว้ 2 อาทิตย์แล้วจ้ะพี่น้อง 15 มื้อ พี่น้องไปเปิดพอ 15 มื้อแล้วน่ะ พี่น้องก็ไปเปิดถุงนี่แหละจ้ะพี่น้อง แล้วให้หน้าดินมันแห้งแล้วจ้ะพี่น้อง อย่าไปเฮ็ดตอนที่ดินเปียกแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าดินเปียกน่ะมันแฮ่งสิเฮ็ดให้ดินเฮาเป็นก้อน มันสิเฮ็ดให้ดินเฮาบ่ร่วนซุยดีเนาะจ้ะพี่น้อง ให้มันแห้งดีๆ ก่อน แล้วพี่น้องลองไปก่นเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง พี่น้องสิเห็นความแตกต่างเลยจ้ะ เพราะว่าอันนี้คือไก่เว้าได้เนี่ยก็คือไก่เฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ แค่ว่าไก่บ่ทันได้พาไปเฮ็ดแค่นั้นน่ะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไก่ก็สิ มื้อใดที่ไก่พาไปเฮ็ด เดี๋ยวไก่ก็สิพาไปเฮ็ดเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ในตอนเนี้ยคือเฮา ของไก่น่ะมันบ่ได้แข็งแล้ว เพราะว่าไก่เฮ็ดที่แข็งๆ น่ะ กวาดดินที่มันแข็งๆ น่ะออกแล้ว แล้วทีนี้หมู่ปีที่แล้ว ไก่ก็ได้ปลูกผักปลูกอีหยังของไก่เต็มเลย แล้วก็ผลผลิตที่ไก่ได้เฮ็ดจากที่ไก่บ่ได้ใส่สารเคมีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่เฮ็ดแบบนี้ ตั้งแต่ไก่เฮ็ดแบบนี้ซุปีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็สิมาหมักดินแบบนี้ เดี๋ยวจั่งใดไก่ก็สิพาไปเฮ็ด พาพี่น้อง บัดพอเฮาได้แบบนี้แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็สิเอาดินมาถม ส่ำจอบเสียมของเฮานี่เด้อจ้ะพี่น้อง ส่ำว่า นี่ดินไก่ดีดีเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเนี่ยไก่เอารถไถน่ะมาไถสองรอบสามรอบแล้ว เก็บขี้ดินเรียบร้อยแล้วนะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ยังมีก้อนหินก้อนหยังอยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง ร่องหนึ่งไก่ก็สิได้แบบนี้ แล้วไก่ก็สิเฮ็ดไปแบบนี้ จนเบิดเลยเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ ไก่สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ จนเบิดหม่องนี้เลยนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เบิดหม่องนี้ล่ะ นี่ เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ที่ไก่ได้เอาขี้งัวลงไปในดินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่กะสิ บัดพอไก่ได้แบบนี้แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บัดพอไก่ได้แบบนี้แล้ว ไก่กะสิเอาน้ำจ้ะพี่น้อง ทุกคลิปเลย หรือทุกวิดีโอเลยเนาะจ้ะเนาะ ที่ไก่บอกว่า คันซัวพี่น้องหมักดิน หน้าดินพี่น้องอย่าให้แห้งแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นหยังไก่คือต้องหดน้ำว่าติ ก็คือไก่สิให้มูลสัตว์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่สิให้มูลสัตว์ ไก่สิให้ขี้งัว ขี้ม้าที่อยู่ในดินของไก่เนาะพี่น้องเนาะ ย่อยสลายจ้ะพี่น้อง แล้วมันสิมีความชุ่มชื้น คันสมมุติว่าเฮาบ่เฮ็ดจั่งซี้เนาะพี่น้อง มันก็คือจั่งเฮาเอาดินถมขี้ไว้ซื่อๆ แหมจ้ะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ มันก็สิอยู่จั่งซั้น มันก็สิบ่ย่อยสลาย แล้วหน้าดินมันก็แห้ง มันก็คือจั่งเนาะ เข้าใจง่ายๆ คือมันก็สิบ่ย่อยสลายของมันเอง แต่ทีนี้เฮาก็ต้องซอยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องเสียค่าน้ำอีกคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องเอาน้ำหดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไก่ก็สิพาพี่น้องหดไป หดน้ำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ละจ้า นี่ก็เฮ็ดได้แบบนี้แล้ว เห็นบ่ นี่นะจ้ะพี่น้องเนาะ เบิ่งดูดินไก่อุดมสมบูรณ์หลาย สีเขียวขึ้นอึมลืมเลยจ้ะพี่น้อง นี่ก็คือเป็นข้อดีเด้อจ้ะพี่น้อง ที่ดินเฮาให้เห็นว่าความอุดมสมบูรณ์อะ มีเต็มเปี่ยมเลย เพราะว่าบัดพอเฮาหดน้ำไปนะพี่น้อง ความชุ่มชื้น แล้วที่นี่เฮาเฮ็ดแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดแบบเนี้ย ถึงหน้าดินของเฮาสิแห้ง คันในตอนที่เฮาปลูกผักเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ข้างในดินน่ะ คันเฮาเอาขี้งัวลงแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ ความชุ่มชื้นน่ะ อาหารของต้นไม้ของเฮาอ่ะ มันยังมีความชุ่มชื้น ความอุดมสมบูรณ์อยู่ในใต้ดินเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็เพื่อนหมู่ของไก่ที่อยู่ในดินนะจ๊ะพี่น้อง ขี้ไก่เดือนจั่งซี้ เพิ่นก็สิเข้ามาซอยพรวนดินให้เฮาอีกเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะจ้า เดี๋ยวไก่ก็สิพาหดน้ำบัดทีนี้ ดินให้ดินเปียกเลยนะจ๊ะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ไก่ก็หดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คันสมมุติว่าผู้ใดเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ขี้หลายปานใดแฮ่งดีเด้อจ้ะพี่น้อง ใส่ขี้หลายปานใดมันก็สิบ่เค็มเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าไอเนี่ยไก่สิหมักไว้จน 3 เดือน 4 เดือนเลย เพราะว่าไก่ยังบ่ทันได้ปลูกผัก เพราะว่าคันผู้ใดเร่งรีบเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้ คันผู้ใดเร่งรีบเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ให้หมัก คันมีขี้แห้งเนาะจ้ะ คันมีขี้แห้งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องน่ะหมักขี้แห้งน่ะ แล้วหดน้ำแบบนี้ เดือนเดียวพี่น้องก็ได้ปลูกผักได้เด้อจ้ะพี่น้อง แต่อันนี้ของไก่น่ะเป็นขี้งัวที่สดอยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็สิหมักให้มันได้หลายๆ เดือนเลย เพราะว่ามันสั่วฟาง สั่วขี้มันสิย่อยสลาย เพราะว่ามันสิย่อยสลายยากกว่าขี้แห้งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะจ้ะ เป็นเคล็ดลับที่ง่ายๆ แต่บ่ได้ยุ่งยาก บ่ได้ซับซ้อนอีหยังเลยจ้ะพี่น้อง คันสมมุติว่าผู้ใดในตอนนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คันข้างนอกน่ะมันยังเปียกอยู่ ไก่ก็สิบ่ไปแตะต้องดินเด้อจ้ะพี่น้อง ไก่ก็สิมาหมักอีกเทื่อนึงข้างนอกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็หมักไปแล้วเป็นบางส่วน แต่ข้างนอกน่ะ ไก่สิมาหมักตอนที่ดินมันแห้งแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วไก่ก็สิปลูกอย่างอื่นผสมผสาน ไก่ก็สิปลูก บัดพอมันแห้งแล้ว ไก่ค่อยสิเอามาหมัก แล้วไก่สิเอาขี้งัวที่แห้งไปหมักเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วไก่ก็หมักไว้เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเกินเดือนขึ้นไปแฮ่งดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่แหละจ้ะเป็นเคล็ดลับที่ดีๆ ง่ายๆ มาแบ่งปันพี่น้องคือเก่าจ้า ไก่ก็สิพาพี่น้องไปเก็บผักคะน้า แล้วก็ไปเก็บผัก ไปเก็บผักคะน้าแล้วก็ผักกวางตุ้งไปผัดจ้ะพี่น้องผักคะน้ากะกำลังเริ่มแก่แล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะกะยังมีความกรอบอยู่เพราะว่าในตอนนี้ผักคะน้าในหนาวในเวลาหนาวเนี่ยผักคะน้าสิกรอบดีเด้อจ้ะพี่น้องป้าพี่น้องเขาไปเก็บไปเลยจ้า นี่จ้ะพี่น้องมาเก็บผักกันเลย อุ้ยกรอบดีครับพี่น้องเอ้ย ดูมีแต่กอใหญ่ๆว้ากอใหญ่คักนึง นี่เด้อจ้ะพี่น้องเบิ่งดูวิธี ขนาดบ่ได้ใส่สารเคมีอ่ะพี่น้องมันก็ยังได้กินขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่จ้านี่ล่ะวิธี ปลูกผักของไก่ง่ายๆบ่ได้ใส่สารเคมีไก่ก็เฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเอามาแบ่งปันกันจ้า คันไก่ เฮ็ด บ่ติดกันเนี่ยสงสัยมันสิกอใหญ่จังซี่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งดู กอใหญ่บักคักนึงจ้า กอใหญ่ก็สิเอาไปผัดมื้อนี้สิเฮ็ดแกงเขียวหวานซั่นว่าเราตะทินแล้วก็สิมีผักกับเนาะจ้ะพี่น้องเนาะผักกับแล้วเราก็เอากวางตุ้งนี่ล่ะจ้ะพี่น้องไป ผัดใส่น้ำมันหอยนะจ๊ะพี่น้องเนาะคันผู้ใดดัดแปลงเอาจ้ะพี่น้องบางเทื่อไก่ก็เอา ผักอันนี้เด้ผักกวางตุ้งนี่เด้จ้ะพี่น้องไปเผ็ดแทนคะน้าใครว่ามีคะน้าน่ะไก่ก็สิเอากวางตุ้งเนี่ยไปผัดใส่ หมูกรอบเด้อจ้ะพี่น้องมันก็แซ่บคือกันจ้ะ มีสองตายายหนึ่งเอาซ้ำนี่ก็พอแล้วแล้วก็ค่อยพอดีไก่สิเฮ็ด กระทะหมูกระทะอยู่ไก่ก็สิมาเอามาอีกเที่ยนึงจ้ะพี่น้องมีไปเก็บคะน้าก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะไก่ย่างมันแก่ก่อนไก่ก็สิเอาไปเฮ็ด มันหนาวหลายมันก็สิบ่แก่ดอกเนาะ อุ้ย มันก็เริ่มแก่แล้วเด้พี่น้อง แห้งตัดอันมันก็แขนงมันก็สิเกิดมาอีกเด้อจ้ะพี่น้อง เอาไปเฮ็ดราดหน้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะว่ะ ผักคะน้าผักคะน้าปลูกหน้าหนาวเด้อจ้ะพี่น้องสิกรอบแล้วก็แมงก็บ่มารบกวนพร้อมเด้อจ้ะพี่น้อง แมงก็ย้านความหนาวคือกัน นี่ มื้ออื่นก็สิ ผัด คะน้าหมูกรอบพุ่นล่ะกรอบดีดีจ้ะพี่น้อง กรอบดีเลยอะ ทำคะน้าหมูกรอบนะจ้า ปลูกอิหยังก็ได้กินอันนั้นล่ะจ้ะพี่น้องว่าแต่ใส่ใจนะจ้ะพี่น้องเนาะ ว่าแต่ใส่ใจว่าแต่เฮากล้าที่สิลงมือเฮ็ดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อีหยังก็บ่เกินความสามารถของเขาดอกไปว่า ลองดูไปปลูกที่ข้างกันหลายมันก็สิ ไปปลูกข้างกันหลายมันก็เลย เอ้ย นึกว่าแต่สิบ่ได้กินจ้าพี่น้อง ได้กำหนึ่งบักใหญ่หนึ่งเลยจ้า จ้าพี่น้อง ปลูกอีหยังก็ได้กินอันนั้น ผักคะน้ากรอบๆ หวานๆ เลยจ้าพี่น้อง แล้วก็เอาไปเฮ็ดราดหน้า คือสิแซ่บเนาะจ้าพี่น้องเนาะ กับผักกวางตุ้งจ้า นี่มายุ่มมาย่วยเลยจ้า ปลูก อัน มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเก็บผักเนาะ มาเก็บผัก มาอัปเดตสวนคือเก่าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แล้วก็มาพาพี่น้องมาหมักดินนั่นล่ะจ้า ก็พาพี่น้องมาหมักดินเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พุ้นละ บ่ทันได้แล้ว แปลงใหญ่อยู่ทางพุ้นจ้ะ แปลงใหญ่อยู่พุ้น แปลงใหญ่อยู่ทางพุ้นน่ะ ไก่ก็สิหมักดินคือกันอีกจ้ะพี่น้อง แต่อันนี้ก็พาพี่น้องมาเฮ็ดก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พามาแบ่งปันแนวทางให้พี่น้องได้มีผักปลอดสารกินคือไก่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สิ่งดีๆ แบ่งปันกันคือเก่าจ้ะพี่น้อง หากผู้ใดมักคลิปนี้แล้วจ้ะพี่น้อง คันเป็นประโยชน์กับพี่น้องกะ ไก่กะขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องเข้ามาติดตามรับชมนะจ๊ะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดมักนะจ๊ะพี่น้องกะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์คือเก่าเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ เด้ บัดทีนี้ไก่กะสิปลูกอีหยังไก่กะสิได้เอามาแบ่งปันพี่น้องเด้จ้ะพี่น้อง คันผู้ใดมือใหม่กะเข้ามาเรียนรู้นำไก่ได้นะจ๊ะพี่น้อง ไก่กะมือใหม่มาตลอดนั่นล่ะ ไก่กะเอาจากประสบการณ์ของไก่มาแบ่งปันพี่น้องจ้ะพี่น้อง นี่ ไปพี่น้อง เฮากลับบ้านกันไปเฮ็ดแนวกินกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันค่ำไว 4 โมงก็ค่ำแล้วจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า